ให้เขาฉี่ให้เขาอึอะไรให้เรียบร้อยนะครับ กลางวันเขาก็จะ ฉี่แล้วก็อึน้อยลงนะ เพราะว่าเขา ทำกิจวัตรประจำวันในตอนเช้าเรียบร้อยแล้วเนี่ย สวัสดีครับ สวัสดียามเช้านะครับ อยู่กับผม Chon Garden Nature และก้อนเงินก้อนทองครับ นี่ก็พาก้อนเงินก้อนทองเอ่อมา ตากแดดยามเช้ากันนะครับ แดดแรงอยู่นะครับ ก็ จะเสื่องเสื่องซึมซึมนิดนึงเพราะว่าเอ่อเพิ่งตื่นกันนะครับ น้องเต่าเพิ่งจะตื่นกันครับ เอาออกมาจากภาชนะหรือกล่องที่เขาเลี้ยงเนี่ยมันนอนกันอยู่เลย แช่น้ำดีกว่าตอนเช้า แดดกำลังดี ครับ ก็จับแช่น้ำครับ ตากแดดด้วย อ่า มีการดื่มน้ำนะครับ ก็กระตุ้นการ ขับถ่ายนะครับของ ก้อนเงินก้อนทองในตอนเช้านะครับ ดื่มน้ำตากแดดนะครับ ก็จะไม่ค่อย เอ่อ เขาเรียกอะไรนะ ไม่ค่อยกระปรี้กระเปร่าเหมือนตอนเย็นที่เรานำแช่น้ำนะครับในคลิปก่อนๆนะ ถ้าแช่เช้าจะเป็นอย่างเงี้ย เขาจะ นิ่งๆอ่ะ ไม่ค่อยจะดีดเท่าไหร่ เพราะว่ายัง ได้รับพลังงาน หรือว่า เขาเรียกอะไร ปรับอุณหภูมิตัวเอง ยังไม่ ยังไม่ เรียบร้อยนะครับ พอสักพักเนี่ย พอเขาได้รับ แดดแล้วก็อุณหภูมิในร่างกายเนี่ยเหมาะสมนะครับ ทีนี้แหละ ดีดมากครับผม แทบจะจับไม่ทันเลย แล้วก็กินกันกระจุยกระจายนะครับ เห็นฟองๆที่ออกมาตามข้างด้านหลังเขาเนี่ย เขา เขา เขากำลังเบ่งนะครับ มันจะอึอะไรเงี้ยนะครับ ก็จะอารมณ์ประมาณนี้ครับ นิ่งๆนะครับ ตอนเช้า สำหรับก้อนเงินก้อนทองเนี่ยนิ่งมากครับตอนเช้าเนี่ย ตอนเย็นนะครับ ลองไปดูคลิปกันก่อนนะครับ ที่แช่น้ำเนี่ย โอ้แป๊บเดียวนะครับ ต้องเอาขึ้นนะครับ แช่นานไม่ได้ครับ พอเล็บเขายาวใช่ไหม พอเล็บยาวปุ๊บเราไม่ได้แช่แยกภาชนะตอนเย็นอ่ะ เขาจะพยายามปีนกันเงี้ย แล้วก็อาจจะเกิดอุบัติเหตุได้นะครับ เล็บอาจจะ ไปชนกันไปแทงกันได้นะครับ หรือว่าไปโดนตาของอีกฝั่งหนึ่งได้นะ ก็เลยแช่น้ำได้ไม่นานนะครับ มีการดื่มน้ำเห็นไหม เห็นก้อนทองกินน้ำไหมครับ ก็จะ ก็จะไม่ค่อยดื้อนะครับตอนเช้า เป็นเต่านิ่งนะครับ สงบเสงี่ยม ถ้าเป็นตอนเย็นเนี่ย โอ้ย ต้องรีบเลยครับ แช่ได้ไม่ถึงบางที สามสี่ นาทีก็ต้องเอาขึ้นแล้ว ไม่ถึงห้านาที เพราะว่าเราไม่ได้แยกเนาะ ถ้าแยกเขาแช่คนละ กระบะเนี่ยก็จะดีมากเลยนะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้เขาเนี่ยปีนกันแล้วก็เล็บ เท้าหรือว่าขอบกระดองเนี่ยไปเสียดสีกันนะ บางทีเนี่ยเล็บ ยาวมากนะครับ ไป จิกขาเพื่อน ไปจิก คอเพื่อนอย่างเงี้ย ไปปีนหลัง อะไรเงี้ย มีการเบ่งนะครับ เห็นไหม เห็นไหม เห็นดำๆไหม เบ่งอึ เขาเบ่งอึ เป็นอึแข็งนะครับ แข็งมากครับ ถ้าเป็นอย่างเงี้ย อึแข็งนี่เกิดจาก อาหารเม็ดล้วนๆเลยนะครับ เห็นไหม ออกมาแบบเป็นแทบจะเป็นเม็ดเลยนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ไม่ได้เกี่ยวหญ้าเลยนะครับ นี่ไม่ได้เกี่ยวหญ้าเลยนะครับ ผมว่าฝนก็ ตกทุกวันเลยนะครับ วันไหนที่จะไปเกี่ยวเนี่ยก็ตก อย่างวันเนี้ย ไม่ได้ไปนะ เพราะแดดแรงมากเลย ก็ต้อง ก็มีธุระต้องทำด้วยนะครับ เลยไม่ ไม่ได้ไปเกี่ยวให้กับเขาเนาะ เนี่ยฮะ เริ่ม เริ่มจะปีนแล้ว เห็นไหม อย่างเงี้ย เล็บเขายาวนะ มุดไปโดนกันเนี่ยก็จะแบบอาจจะเกิดเป็นแผลได้เนาะ เริ่มหิวแล้ว ดูทรงแล้วเริ่มหิวแล้ว แต่ก็ยังแช่น้ำได้อีกนานนะครับ แบบเนี้ย เพราะมีแดดเนาะ แล้วก็ เขากำลังเพิ่งจะอึด้วยนะ มีการฉี่นะ ถ้าเราเนี่ย มีเวลาให้เขาตอนเช้าเงี้ย ให้เขาฉี่ให้เขาอึอะไรให้เรียบร้อยนะครับ กลางวันเขาก็จะ ฉี่แล้วก็อึน้อยลงนะ เพราะว่าเขา ทำกิจวัตรประจำวันในตอนเช้าเรียบร้อยแล้วเนี่ย ก็จะลดปัญหาเรื่องกลิ่นนะ บางบ้านเนี่ยแบบว่าเลี้ยงไว้ในห้องอะไรเงี้ย ห้องปิดเนาะ แล้วก็เปิดไฟให้เขา ไม่ได้แบบมีอากาศถ่ายเทมากเท่าไหร่เนาะ ก็จะ เขาเรียกอะไรมีกลิ่นเหม็นนะ ในห้องได้ครับ เป็นกลิ่นฉี่เต่ากลิ่นอึเต่าอะไรเงี้ย แต่ก็ปล่อยเขาแช่น้ำแล้วก็ นิ่งๆแบบนี้จะแช่ได้นานนะแต่แต่ถ้าแบบ เขาไม่นิ่งเลยเงี้ย จะแช่ได้แป๊บเดียวแล้วก็เราก็จะรู้สึกสงสารเขาเนาะ เขาอยากแบบขึ้นจากน้ำอย่างเงี้ย อ่ะ ก้อนก้อนเงินกินน้ำเนาะ เราก็จะจับเขาขึ้นมาเงี้ย แล้วเขาก็ยังไม่ทันได้ทำกิจวัตรอะไรเนี่ย สุดท้ายก็จะเกิดกลิ่น ในที่เลี้ยง เพราะเขาไปอึไปฉี่ในที่เลี้ยงเนาะ ก็ดูเขาแช่น้ำไป ก่อนนะครับ เพราะว่าตอนนี้นิ่งมากเลยอะแบบ มีแดดด้วยเนาะ อย่างผมเนี่ยใช้หลอดไฟเนี่ยวัตต์น้อยนะครับ วัตต์ต่ำครับตอนนี้ แล้วก็มีคนบอกว่า ยู วี ไม่พอนะ ผมว่าพอนะสำหรับผมนะเพราะว่า หลอดไฟเนี่ย ยังไงอะ ผมใช้ ไม่ได้เต็มร้อยนะ เปิดให้ทั้งวันจริงแต่ก็ไม่ได้เต็มร้อยนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้หวังพึ่ง รังสี UVA UVB จากหลอดไฟ ร้อยเปอร์เซ็นต์ น่ะ ผมเลยใช้หลอดเล็ก แล้วก็ผมใช้เวลาในการเนี่ยเอาเขาตากแดดเนี่ย กาดแดด ตากแดด รับแสง UVA UVB จากธรรมชาติโดยตรงนะครับ ผมเลี้ยงแบบอิงธรรมชาตินะครับ ไม่ได้ เหมือนกับเป็นเลี้ยงแบบปิด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ต้องเข้าใจ ไว้ตรงนี้ก่อนนะ ว่าทำไม เฮ้ย ทำไมใช้วัตต์ไฟวัตต์ต่ำๆอะไรเงี้ย ยู วี พอเหรอ อะไรเงี้ย จากคลิปเก่าๆนะครับ ก็ถ้าเป็น เลี้ยงแบบปิดเลยนะ ไม่แนะนำนะหลอดไฟที่ผมใช้อะที่อยู่ในคลิปก่อนๆหน้าเนี้ยที่เพื่อนๆไปหาดูได้นะ ผมไม่แนะนำเลยนะ ถ้าคุณเลี้ยงแบบปิด คุณต้องใช้วัตต์ที่สูงกว่านี้นะ แต่ถ้าคุณมีเวลา เอาน้องมา แช่น้ำตากแดดแบบผมเนี่ยได้แบบ สิบยี่สิบนาทีต่อวันเนี่ย ใช้วัตต์ต่ำก็ได้ครับ ไม่จำเป็นต้องใช้วัตต์สูงเนาะ เพราะว่าเขาก็ได้รับ รังสี UVA UVB แล้วก็อุณหภูมิจากแดดเนี่ยก็เต็มที่แล้วนะครับ บางวันเนี่ยผมก็ยังวันไหนหยุดนะ ก็จะได้รับ แทบจะครึ่งวันเลยแดดอะ ไม่ได้เอามาเขามาตากแดดครึ่งวันนะอย่าเข้าใจผิดคือ เขาเนี่ยได้ไอแดดเนี่ยครึ่งวันเลย เพราะว่า แดดจะส่องถึงที่เลี้ยงของเขาด้วยนะครับ ในตอนเช้าแล้วก็ เอาเขาตากกาดน้ำอะไรเงี้ย แช่น้ำตากแดดอะ เรียบร้อยปุ๊บ บางทีก็จะเอาเขาไปไว้หลังบ้านนะ เอาดอหลังบ้านนะครับ เขาก็จะได้แดดด้วยนะ แต่ไม่โดนแบบร้อยเปอร์เซ็นต์นะเขาจะมีที่หลบหลังบ้านอะ ก็ ลองเก็บไปคิดดูนะครับสำหรับเรื่องหลอดไฟเนี่ย ว่าคุณอยากจะใช้แบบไหน ถ้าคุณเลี้ยงแบบปิดคุณต้องใช้วัตต์สูงๆนะครับ ถ้าคุณเลี้ยงแบบปิดขอย้ำนะเลี้ยงแบบปิดคุณต้องใช้วัตต์สูงๆ มีหลอดแยกได้ยิ่งดีครับ หลอด UVA หลอดหนึ่งอยู่หลอด UVB หลอดหนึ่ง หลอดกลางคืนได้ก็ยิ่งดีครับ เพราะว่าคุณเลี้ยงแบบปิดเนาะ เขาจะ ไม่ได้รับ รังสีที่เพียงพอนะ แต่ถ้าเป็นแบบอย่างผมเนี่ย วัตต์ต่ำๆก็ได้ครับ คือเรา มีทั้งช่วงที่ อยู่ในตู้กระจก มีทั้ง ออกมา outdoor แบบนี้ มีทั้งได้ตากแดดตอนเช้านะครับ มีทั้งอาหารธรรมชาตินะครับ ก็จะออกมาประมาณนี้ เต่าเราก็จะสุขภาพแข็งแรงครับ ไม่ป่วย ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ พูดนอกเรื่องไปเยอะเลย นะครับ ก็ขออภัยด้วยนะครับ หากทำ คลิปแล้วมีข้อมูลบางข้อมูลครับ อาจทำให้เข้าใจผิดหรือว่าอะไรเงี้ย ผมไม่ได้บังคับให้ใครทำตามนะ อยู่ที่ความสมัครใจของทุกท่าน แล้วก็ ดูเอาครับว่าแบบไหนเหมาะสมในการเลี้ยงนะ ว่าคุณ เลี้ยงเขาแบบไหนแล้วก็เขาป่วยก็ควรเปลี่ยนวิธีเลี้ยงอะไรเงี้ย นะครับ สำหรับการเลี้ยงผมเนี่ยเป็นแนวทางเนาะ ก็ฝากไว้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ กดติดตามให้กับก้อนเงินก้อนทองด้วยนะครับ หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับ หนึ่งกดติดตามก็เป็นกำลังใจให้กับผมแล้วนะครับ ในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ เป็นกำลังใจให้กันเนาะครับ จะได้มีคลิปไว้ดูกัน แล้วก็อีกอย่างนะครับ เราจะได้ดูการเจริญเติบโตของก้อนเงินก้อนทองไปพร้อมๆกันนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย